อืมเป็นไงล่ะ ผมบอกเลยโคตรจะโกง อืมเป็นไงล่ะ อ่าฮะ ขวาก็มา อืมเป็นไงเราแล้วก็ขวานะครับ โอเคหลังบ้านล่วงหนึ่งตายเลยนะครับไม่ล่วงงงดิเอ๊ะนั่นหายไปไหนเมื่อกี้มันโดดลงมา เรียบร้อยแอปแอร์ ทีนึงไปเลย นะครับ มันจะเป็นกอซ่าปะถ้าผมฟังเสียงไม่ผิด เดี๋ยวเราแกเนตไปดีกว่าครับทุกคนระยะนี้นะอย่าแบบเดิน เอ็ม หก ไปบวกนะเพราะว่าไม่คุ้มอะแพ้กอซ่าแน่สวย โอ้ my sad boy นี้เนี่ยปามีร้านเติม ยู ซี ดีมาแนะนำนะครับนั่นคือร้าน Richman Shop นั่นเองนะครับเติม PUBG Mobile เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับแล้วก็ชื่อตัวละครถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วร้าน Richman Shop เนี่ยยังมีเว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า richman shop dot com นะครับที่มาพร้อมกับการบริการชำระสูงสุด สิบ เดือนนะครับหรือช่องทางทาง ไลน์ Official นะครับหรือคือ at richman shop นะครับอย่าลืม แอด ด้วยนะครับไม่งั้นหาไม่เจอนะนอกจากนี้เนี่ยยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Rio Stream หรือรวมบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆอาทิเช่นบัตร Grab Line Tinder นะครับถ้าอยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนะครับนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งในการเติมเกมเอาเลยครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกันในเกม พับจี Mobile อีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเรามี challenge นะครับ เอ็ม สิบหก Auto บวก Max ห้าสิบ นัดนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นภาคสองนะครับภาคแรกผมได้เคยทำไว้ในด่านมิรามานะครับใครยังไม่ดูก็คลิกที่ขวาบนดูได้เลยนะครับ โอเคครับอุ้ยน่าน่าอือหือตอนแรกผมนึกว่าบอทได้ยินเสียงมานานแล้ว นี่ นี่มันจะมีใครสู้ พี เก้าสิบ ผมได้ นะครับ ผมบอกเลยครับ พี เก้าสิบ เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะยิงรัวมากนะคือต้นเกมเนี่ยควรจะพกถือไว้นะครับยิ่งติดพวกแบบเลเซอร์แล้วเนี่ยโอ้โห โคตรจะโกงไปใหญ่เลยนะจริงโอเคครับตอนนี้เราได้ เอ็ม สิบหก มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราใช้ เอ็ม สิบหก ของเรานะครับแล้วก็ซื้อในส่วนของ auto นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ auto เนี่ยเราสามารถซื้อได้ที่ร้านค้านะครับของทุก map เลยซึ่งมันจะมีขายนะครับแค่ห้าบาทเท่านั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราซื้อแม็กห้าสิบนัดไปด้วยนะครับรอบนี้เราจะเล่นคูณหกนะครับบวก auto แล้วก็บวกแม็กห้าสิบนะครับผมบอกเลยว่ายิงโคตรจะรัว โอเคครับไปเดี๋ยวเราขี่ทีเล็กไปไล่ล่าหาคนกันต่อครับผมบอกเลยนะครับลิวิกเป็นด่านที่แนะนำเลยเอ้ยด้านหน้าคน เป็นด่านที่แนะนำเลยนะครับเพราะว่ามันด่านมันไม่กว้างมากครับเวลาระยะการยิง เอ็ม หก เนี่ยมันจะแม่นยำกว่าด่านที่ว่ามันเป็นพวกมิราม่าหรือว่าอีแลนเกิลนะครับเพราะว่าแบบพวกนั้นมันแบบกว้างอันนี้คือมันกลางๆอ่ะด้านล่างนะครับได้ยินเสียงทางด้านขวา นะครับ อืมเป็นไงล่ะ ผมบอกเลยโคตรจะโกง เฮ้ยขวา อือหือเป็นไงล่ะ และอย่าง เอ็ม สิบหก ผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นปืนที่ค่อนข้างมีความแม่นยำสูงนะครับใช่ นี่ด้านหน้าอีกตัวนึง เป็นด่านที่ค่อนข้างมีความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็เวลาเล่นน่ะผมรู้สึกว่ามันยิงนิ่งกว่าทุกปืนเลยนะครับ อ่า มันจะสู้ เอ็ม สิบหก Auto ได้เยี่ยงไรเล่า โอเคมีคนอีกไหมต้องพยายามเช็คดีๆนะครับ ก่อนเราจะขึ้นไปซ้ำแบบตัวน็อกอะไรพวกเนี้ยพยายามนับจำนวนศัตรูให้ดีนะครับว่ามีกี่ตัวแล้วก็เพื่อนเขาเนี่ยอยู่ไหนตอนนี้ผมนับได้สามนะครับ อ่าอาจจะหายไปหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหนแต่ว่าเรารีบออกจากตรงนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวอ่ามันจะมีตัวโดดร่มมาเล่นเราเนาะเออ กอซิลล่าร้องเสียงดังเลยโอเค ไปลุยกันต่อครับ ผมบอกเลยว่า <laughs> ลิวิกเนี่ยใครได้กอซิลล่านะครับโอกาสที่จะชนะเนี่ยคือแบบห้าสิบ ห้าสิบแล้วอะเออเดินเหยียบอย่างเดียวนะครับจังหวะนี้ โอ้ยตอนนี้คือผมวนหาคนมานานมากเลยเว้ยทุกคนไม่เจอคนสักทีอ่ะคนมันไปยิงกันเอ้ยเหมือนมีโอ้โหเรียบร้อยผมว่าแล้วเห็นไดโนเสาร์แสดงว่าต้องมีคน นะครับโอ้ยตัวนั้นยิงกอซ่าด้วยอ่ะเดี๋ยวผมลองเอาไดโนเสาร์ไล่เหยียบ อือหือไม่เหยียบไปโดน มันอยู่ตรงมุมนั้นน่ะทำไงดีวะทุกคน คือไดโนเสาร์ผมบอกเลยนะถ้าสมมุติว่าอยู่กลางดงแบบคน ลงก่อนครับแป๊บนึงเดี๋ยวพยายามแบบเวลาเราขับทีเล็กอะครับทุกคนพยายามอย่าอยู่บนกระเช้าตลอดนะมันเป็นเป้าแบบเป้านิ่งอะ พยายามแบบลงขึ้นลงขึ้นนะครับขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ยด้านหน้าผมเห็นแล้วไอ้กอซ่า นะครับความจริงมันตรงนี้ยิงกันหลายทิศมากเลยนะครับ ขวาก็มา อืมเป็นไงเราแล้วก็ขวานะครับ มีขวายิงเวลาเล่นที่โล่งแบบนี้นะครับพยายาม set smoke ไว้ก่อนนะครับทุกคนถ้าไม่ set smoke ผมบอกเลยว่าอาจจะได้กลับล็อบบี้แน่นอน ไอตัวนั้นแม่งดันลาดผมเฉยเลยว่ะผมไม่น่าเลยว่ะพลาด หลังบ้านนะครับแล้วก็ขวาด้วย โอเคหลังบ้านร่วงหนึ่งตายเลยนะครับไม่ได้ร่วง แล้วก็ด้านหน้าผม วัดเลยก็ได้นะครับทุกคน คือสมมุติว่าเวลาเล่นนะครับ เอ็ม สิบหก ผมบอกเลยเป็นปืนที่วัดได้เลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างนิ่งมากพยายามเล็งไปที่หัวนะเพราะปืน เอ็ม สิบหก มัน damage น้อยกว่านะครับเวลาเล่นปืนอื่นๆอะไรเงี้ย นะครับ พยายามแบบเล็งไปที่หัวอย่างเดียวนะครับมันจะแม่นยำมากกว่าปืนอื่นๆด้วย นะครับอาจจะความรัวอาจจะน้อยกว่าพวก เอ็ม โฟร์ ต่างๆนะครับแต่บอกเลยว่ามันแม่นยำมากๆนะครับยิ่งมีแม็กห้าสิบนัดแล้วเนี่ยโหผมบอกเลยยิงเพลิน นะครับจังหวะนี้คือเราเติมเลือดก่อนนะครับทุกคน ไปเล่นอย่าไปรีบร้อนนะแบบโอ้หิวคิวจัดเห็นฝั่งนู้นยิงแล้วเราจะรีบวิ่งเข้าไปโอ้โหตั๋วแปดสิบหกใบ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเกาะสามบวกสามนะครับโอเค พอเติมเลือดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขับในส่วนของพวกแบบเอ้ยด้านหน้า อืมดันหลบได้เฮ้ย โอเค ไอฝั่งนู้นงงดิงงดิเอ๊ะนั่นหายไปไหนเมื่อกี้มันโดดลงมา เรียบร้อยแอปแอก ทีนึงไปเลย นะครับ มันจะเป็นกอซ่าปะถ้าผมฟังเสียงไม่ผิด เดี๋ยวเราแก้เนตไปดีกว่าครับทุกคนระยะนี้นะอย่าแบบเดิน เอ็ม หก ไปบวกนะผมว่าไม่คุ้มอะแพ้กอซ่าแน่สวย โอ้ my sad boy คนไทย ซะด้วย เอ๊ะเหมือนผมเหยียบไปตัวหนึ่งปะไปไหนแล้ววะ โอเคไปหน้าหินหน้า ตามเพื่อนเขาก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่ได้คิว ช่วงนี้แม่งผมคิวน้อยๆด้วยนะ ช่วงนี้แมปใหญ่ผมหาห้องไม่ค่อยเจออ่ะเดี๋ยวเกมหน้าสัญญาเลยเกมหน้าผมจะมาเล่นในส่วนของพวกแมปใหญ่ๆนะครับอีแลนเกิลมิรามาเนาะ เล่นรีวิกมาหลายคลิปแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้ติดรีวิกจริงนะครับติดแบบงอมแงม เนี่ยนี่เวลาปลาให้ดีนะครับควรเหลือประมาณสามวินะครับใช่มันจะถึงแบบเป้าหมายพอดีนะหน่วงนานไปก็ไม่ดีครับเดี๋ยวคนมันอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวคนมันหนีได้ นะครับเขาเรียกแบบภาษาชาวบ้านก็ไก่ตื่นอะไรเงี้ย <laughs> โอเคครับโอ้ตรงนี้เสี่ยงอะเนี่ยผมอาจจะโดนยิงได้นะฟรีเลย แต่ผมเห็นคนหนึ่งอยู่แถวนี้นะครับเมื่อกี้นะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ไหนแล้วเฮ้ยนี่ไงตรงหิน ทีเร็กเหยียบหินไม่มันยังรอดอยู่นะ งงงงอ่าไม่รอดแล้ว คนอินเดียซะด้วยนะครับถึงเวลาที่ต้องซ้ำ เรียบร้อย ทีเล็กนี่ผมบอกเลยนะ <laughs> เก็บคิวโคตรเยอะ นะครับไม่ได้คิวเพราะ เอ็ม หก นะคิวเพราะทีเล็กนี่แหละเออโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนกรอบแป๊บนึงนะครับตอนนี้ โอเคได้หมวกอย่างเดียวไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังดีที่ได้เปลี่ยน เกมนี้ทุกคนว่าผมจะได้กี่คิวครับทุกคนลองเม้นต์มานะก่อนจะจบเกมนะครับใช่ก่อนจะจบเกมทุกคนว่าได้กี่คิวนะครับลองเม้นต์มาดู ด้านหน้านะครับ เฮ้ยเหมือนในบ้านได้ยินเสียงคนเหมือนกัน อืมโหเอ้ยเหยียบรถปะวะโดน เรียบร้อย <laughs> ผมบอกเลยเปิดหัวโคตรง่ายมีคนอยู่ในบ้านด้วยไหมครับเนี่ยบ้านฟ้าโอเค แม่งบวกกันยับอะบวกกันยับจริง เฮ้ย โอ้โหบ้านขวา หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้เกือบไม่ทันเกือบร่วงหิวคิวเกิน ตอนแรกเห็นคนอยู่ในบ้านนะโหแต่ว่านอกวงกันเต็มเลยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงปั๊มยาน คือมันมีบ้านขวาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวที่ผมเหยียบน็อกไว้ผมไม่แน่ใจว่าไอ้บ้านบ้านในฝั่งด้านล่างฝั่งตรงข้ามมันจะวิ่งขึ้นไปชุบเพื่อนหรือเปล่า อืมดวงดีนะเราอะ แหมดวงดีเลยไป เฮ้ยตรงนั้นสโมกครับ ผมว่าผมน่าจะขึ้นไปเหยียบได้นะ ถ้าคือคือถ้ามันชุบกันในสโมกคือทีเล็กกินฟรีเลยเอ้ยไม่ใช่ขวา สวยจัด อ้า โดนเหยียบอีกแล้ว ผมบอกเลยทีเล็กแม่งโคตรแม่งโคตรกูดอะโหไม่ไม่น่าไม่ตรงนี้จอดไม่ได้นะครับทุกคนคือถ้าจอดเราโดนลุมแน่เลย เราขี่ทีเล็กเข้าวงกันครับตอนนี้นะ ทางเดียวที่เราจะรอดได้ นะครับ จริงเข้าไปดักในวงก่อนโอเค สวย คือวงรีวิกมันเป็นวงที่ค่อนข้างไวนะครับเชื่อผมถ้าเราหิวคิวอะเข้าวงไม่ทันตายอย่างเดียวนะครับ โอเคมีตาย เห็นปะมันแม่นยำมากเลยอะคือเด้งโดนหัวง่ายมากเห็นปะทุกคนจริง ด้านหน้านะครับเห็นตัวหนึ่งแล้วก็ด้านขวาอีกตัวหนึ่ง โอเคครบสูตรตอนนี้ เดี๋ยวผมจะสุ่มเนตไปนะครับผมว่าเขานอนอยู่ตรงต้นไม้แหละเชื่อผมดิ นะครับเชื่อผมถ้าสมมติว่าเราเห็นเขาแล้วลองเขาเราเห็นตำแหน่งเขาปุ๊บเนี่ยเชื่อผมลองปาเนตไปดูนะครับนี่ไง โดนดิครับเฮ้ยด้านหน้าวิ่ง โอเค คือบางครั้งเราต้องลองสุ่มเน็ตไปด้วยเอ้ยวงเราด้วยทุกคน ผมว่าฝั่งนู้นน่าจะเล่นยากมากๆครับเพราะว่าตอนนี้วงมันเข้าทางเราแบบจัดๆเลย เข้าทางแบบโคตรโคตรสุดอะ คือฝั่งที่เขาเล่นได้นะครับตอนนี้คือถ้าเขาจะเล่นนะคือเขาต้องอ้อมซ้ายมาอย่างเดียวเลยทุกคน ซ้ายเนินหน้าผมที่ผมปาเนตใส่ตัวนั้นนะเออเขาต้องมาตรงนั้นแล้วก็อาจจะต้องมีสโมกต้องมาสี่ลูก ถึงจะรอดได้แต่ผมว่ารอดยากนะครับสถานการณ์นี้คือต้องเดินวัดอย่างเดียวอ่ะอาจจะต้องแบบรีเฟกวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ผมยากผมต้องพยายามเพ่งด่วนตอนเนี้ยเอ๊ะมันอยู่ไหนวะ เอ๊ะแถวนี้นะ เอ๊ะ คือแบบมันใจเต้นตึกๆกันนะ <laughs> ไม่รู้มันจะอ้อมขวามายังไงแบบเกิดมันอ้อมขวามันจบไปนะ โอเคครับเห็นทิศทางการปาระเบิดเลยหน้าผม โอเค หง่อยด้วยคนไทยซะด้วย
Victory belongs to us.
โอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่รับชมคลิปนะครับขอบคุณจริงๆนะครับที่คอยสนับสนุนกันมานะใครอยากให้ทำคลิปอะไรเล่นแมปอะไรเล่นปืนอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปของผมได้เลยนะครับถ้าชอบใจยังไงหรือว่าอยากให้ปรับปรุงส่วนไหนก็คอมเมนต์ติชมมาได้นะครับทุกคนโอเควันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวแพะมาทีหลังไปแล้วเจอกัน